Be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
กราบสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคำคำเอ่ออะไรวะคำบ๊อบกันนะเอง ก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ พอดีเน็ตกากไปหน่อยเนาะโอเคไม่เป็นไรหรอก โอเคได้เวลาเล่นก็ปุ่มออกแม่งอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะอ๋อออกได้ละ โอเคก็สวัสดีด้วย อีกรอบ เดี๋ยวแม่ง เดี๋ยวแม่งไปตีบอลอันนั้นรอก่อน มีอะไรเปลี่ยนไหมบ้างเลยวะ โห ไม่มีเลย โห เน็ตกากมากเลย โห โอเค ไปตีอันนี้รอกัน ไหนดูดิ วิ่ง วิ่งบนรอบตรงนี้ โอเค ได้เวลาไปตีกันละ ไหนดูดิโอ้ยนางแม่งตีโคตรเก่งเลยเอา โอ้แล้วมือไปโดน ปิดก่อน โอเคถึงคิวละปึ๊บเอออ้าว โอ้ตีไม่ทันว่ะ โอเค ปรับภาพสวย โอเค ตีตีตีเอาอีกคนหนึ่งตายไปละ รอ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 วู้ฮู้เราโอ้ยทำไมมันเน็ตกากขนาดนี้วะเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะได้ลงวะเนี่ยเอาเอาเอาฮะ อะไร เอ่อ เมื่อไหร่มันจะมา แล้วนี่มันโหมดอะไรวะเนี่ยทำไมมันมีตัวเลขด้วยวะ คืออะไรวะ เอาเอาเอาเน็ตกาก เน็ตกากจัด โอ้ สงสัยต้องไปเติมเน็ตละโอ้เน็ตกากจัดเลย โอ้โห กากจัดกระตุก โอ้โห กระตุกมากเลย โอ้โห ทำไมมากระตุกจังวะ <sighs> โอเคละ เกกันหรือเปล่าวะน่ะเมื่อกี้โยโยโย่ skibidi bom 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 yes yes skibidi bom bom deep deep skibidi dop dop yes yes เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาเอาเอาอะไรวะ skibidi dop dop yes yes แล้วเมื่อไหร่จะมาหากออูว่าอูเน็ตกาก เน็ตกากจัด กากกากกากเน็ตกากโอ้ไม่น่าเล่นเลยวะเน็ตกากจัดเลย เดี๋ยวผมไปก่อนละไว้เจอกัน อี พี สอง